สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะคะของอองที่อยู่ลูฟูตันนะคะ ตอนนี้อองก็แต่งตัวเสร็จแล้ว จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะอองจะพาทุกคนไปดูร้านอาหารทะเลที่เกาะลูฟูตันเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งนะคะ หลังจากเมื่อวานที่เราไปกินมาอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้อาหารทะเลที่นี่จะอร่อยไหม แล้วเราก็จะพาไปชมตัวเมืองเล็กๆในลูฟูตันนะคะ เราก็จะ เมื่อวานเราไปทางใต้มา วันนี้เราก็จะไปทางเหนือของเกาะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านอาหารทะเลที่เราจะมาวันนี้ เขาจะขายเป็นอาหารทะเลนะคะ อาหาร แล้วก็นี่จะเป็นปลาตากแห้งนะคะ ที่ดังนะคะ นี่คือปลาโทชนะคะ ใครที่มาลูฟูตันต้องกินปลาอันนี้เลย คือดังมากๆ ก็จะเป็น ส่วนหน้าร้านนะคะ เค้กน่าทานมาก อาหารของอองได้แล้วนะคะ นี่จะเป็นอาหารของอองนะคะ ก็จะเป็นปูอลาสก้า และนี่ก็จะเป็นของคุณสามี ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ แล้วก็มีไก่กรอบ แล้วก็มีกุ้ง แต่เราเป็นคนไทยขาดไม่ได้รู้ว่าจะมากินอาหารทะเล เราก็พก น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยส่วนตัว อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ต้องกินกับน้ำจิ้มของเรานะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด
Kom
เอ๊ะ It's not with the hand
Skål da. Den sitter blanda.
Vent litt, vent litt.
Inte mer.
Ja.
Salt og god.
อร่อยมาก อร่อยที่สุด ต่อด้วยของหวานนะคะ ของอองก็จะเป็นคุกกี้ นี่ก็จะเป็นเค้กของคุณสามีแล้วก็กาแฟ ใครที่มาลูฟุตตันต้องมานะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลย เก๋มากๆเลยค่ะ เอาปลาตากแห้งนะคะ มาทำเป็นโคมไฟ คือสวยมาก ตอนนี้คนเริ่มหายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้อองกำลังจะเดินไปที่มิวเซียมนะคะ แล้วที่เห็นตากๆอยู่ตรงนั้นก็คือหัวปลาโทช ที่เขาตากแห้ง ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวอองจะไปหาข้อมูลมาฝากนะคะ นี่จะเป็นมิวเซียมนะคะ ก็จะเป็น ตุ๊กตาเก่าของเก่า น่ากลัว ชั้นบนนี้นะคะ จะเป็น ขายของเก่า ขายของมือสอง ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นของมือสองนะคะที่ คนที่นี่เขาเอามาขาย แอบน่ากลัว ตุ๊กตาน่ากลัวมาก นี่ก็จะเป็นร้านขายของฝากนะคะข้างในนี้ อองได้อันนี้นะคะ ซื้ออันนี้ไปใส่เวลาขึ้นเขา สวยดี ร้านขายของฝากนะคะ ที่อ นี่คือเซ็นทรุมนะคะ อเซ็นทรุม เล็กมากๆ ก็จะมีร้านขายของเก่า แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่ ที่แบบให้นั่งชิลๆ แล้วก็มีโรงแรม กลับมาแคมปิ้งแล้วก็มาพักผ่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมทำอาหารเย็นให้สามีทาน ก็นี่ก็จะเป็นชีวิตของการแคมปิ้งที่นอร์เวย์นะคะ ก็คือเราแบบว่า เนาะกลับมานอนที่แคมปิ้งของเราตื่นเช้ามาแล้วก็ออกไปเที่ยวรอบๆ ไปทำกิจกรรมรอบๆสถานที่ที่เราแคมปิ้ง พอเสร็จนะคะ เราก็กลับมาที่แคมปิ้งทำกับข้าวทานพักผ่อน ชีวิตแคมปิ้งอองรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด คือเราได้ท่องเที่ยวไปรอบๆ แล้วเราก็ได้เห็นสถานที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ยังได้เปิดประสบการณ์ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แคมปิ้งที่นอร์เวย์แต่ละที่ ก็จะราคา ไม่ต่างกันมากนะคะ ก็อย่างแคมปิ้งตรงนี้ที่อองพักราคาจะอยู่ที่ 350 โครนต่อ 1 คืนนะคะ ก็ถ้าไม่ใช้ไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ 350 เอ้ย 300 โครนต่อคืนหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้ไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ 350 โครนต่อ 1 คืน แล้วก็ อย่างเช่นค่าอาบน้ำนะคะ ก็จะ10 โครน 20 โครน 10 โครนก็จะอาบได้ 3 นาที 20 โครนก็จะอาบได้ 6 นาที แล้วก็เขาก็จะมีห้องทำอาหารสำหรับคนที่มีรถบ้าน เล็กๆ ที่แบบว่าทำอาหารไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มี ห้องทำอาหารให้ มีห้องน้ำสะอาดด้วยนะคะที่เนี่ยห้องน้ำสะอาด แล้วก็ มีที่ให้ซักผ้า มีร้านขายของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เราสามารถอะไปซื้อของใช้แบบของที่จำเป็นได้ แล้วจากตรงที่อองพักคือมันไม่ไกลมากนักจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และเป็นแคมปิ้งที่สวยที่สุดแล้วในรอบนี้ที่ อองมาถึงแล้วอองก็ขับรถตระเวนดูก็จะ คือแบบตรงเนี้ยรู้สึกว่าสวยที่สุดแล้ว 1ใกล้ทะเล ข้างหน้าก็ทะเล ข้างหลังติดภูเขา คือแบบอากาศดีบรรยากาศดี ถ้าใครอยากเห็นรูปสวยๆที่แคมปิ้งก็สามารถไปดูได้ใน Instagram ของอองนะคะ วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวในตัวเมืองเล็กๆของลูฟูตัน เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ อองจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นรูปสวยๆ ดูรูปสวยๆที่อองถ่ายนะคะ ในแต่ละทริป หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อองท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถไป follow อองได้นะคะที่ IG ของอองค่ะ ong_911 ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็อองต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ